สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ หลังเลขออกงวด 16 พฤศจิกายน 66 เลขก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลขบนก็คือ 990 ล่างคือ 14 งวดนี้ค่ะ สุดยอดแห้งค่ะ ช่องเขยอีสานใต้มีคนที่ฝันแม่นยกช่องก็ว่าได้ มีเพียงไม่กี่ท่านที่หลุดไปเนาะค่ะ 9014 ยกช่องเลยค่ะ ที่ฝันเกี่ยวกับเลขนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็คือไม่มีแตก 3 ตัวเนาะมีแต่ใกล้เคียง แต่ 90 กับ 14 นี่หลายทานแห้งค่ะ เป็นปึกๆเลยค่ะ ที่ฝันเกี่ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวคำเกี่ยวสิบอกว่ามีผู้ใดแน่เนาะค่ะ บางท่านฝันแม่นบนและล่างเลยคำเกี่ยวก็บอกอยู่ตลอดว่าเลขฝันเป็นเลขที่เชื่อถือได้ในระดับหนึงเนาะก็คือความฝันบางคนฝันแม่นแม่นจริง ๆ แทบจะไม่หลุดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาเบิง14ก่อนเนาะค่ะ1441ค่ะ อันนี้ก็คือบนล่างเนาะ อันนี้คุณตายวน เบิงดีๆเนาะค่ะ คุณตาให้ 940 บน ให้เลข 3 ตัวเนาะ คุณตาบอกว่าให้ตัดเล่นนะ ให้ตัดเป็น 90 หรือ 94 หรือ 40 ถ้าตัดก็ได้ 90 บนตรงๆเนาะแล้วก็ล่างให้
ครับ
1441 เลขที่ให้ไปก็คือต้องกลับนำค่ะ จะซื้อโดดๆไม่ได้เพราะว่าบอกกลับตับสิแตกเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าคุณตายวนนี้ฝันแม่นทั้งบนและล่างเลยค่ะ ค่ะงวดที่ผ่านมาก็แม่นเนาะค่ะ งวดนี้ก็แม่นอีก และต่อมาคุณพ่อวุฒิ คุณพ่อวุฒินี่ฝันแม่นมากเลยค่ะ อันนี้เป็นฝันโค้งสุดท้าย ที่คุณพ่อฝันว่าเขาให้ไปฝังศพเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยครึ่งท่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาใส่ซองให้คุณพ่อน่ะ เป็นเงินเป็นแบงค์20แล้วก็เป็นเหรียญ14 บาท คุณพ่อก็ตีให้เป็น 1420เนี่ยค่ะ ออกจริง ๆ ด้วย 14 เป็นเงินเหรียญที่เขาใส่ซองให้เนาะเขาบอกให้เอาศพไปฝัง มันออกล่างจริง ๆ ฝังก็คือมันอยู่ล่างเนาะ
ครับ
ออกล่างจริงๆ 14เนาะ อันนี้ค่าฝังศพค่ะ คุณพ่อก็ฝันแม่นดีๆ แล้วต่อมาคุณพ่อวุฒิเนาะ ให้เลขสูตร ให้วิ่งล่างอ่ะ ให้วิ่งหนึ่ง แล้วก็ให้เลข14มา ออกจริง ๆ ค่ะ วิ่งหนึ่งให้14ออกจริง ๆ แล้วก็ให้วิ่งบน0มา90แต่เลขที่คุณพ่อจับให้บนนั้นไม่ได้ออก แต่เลขวิ่งออก สรุปแล้วคุณพ่อก็แม่นทั้งบนและล่างค่ะ
ครับ
ค่ะ ให้114มาออกจริง ๆ ค่ะ บนก็มา 90 ค่ะ ถือว่าแม่นเนาะ เลขสูตร2งวดแล้ว แตกทั้ง2งวดเนาะ เพิ่งเริ่มเนาะค่ะมันก็จะมีงวด
ครับ
3 4 5 6 7 8 ต่อไปเนาะค่ะ พระเอกของช่องเนาะค่ะ คู่กับพี่ปุ่นกับพ่อวุฒิกับคุณพ่อชัยนี่อยู่กับช่องมาโดนเลยเนาะค่ะ แล้วก็ฝันแม่นหลุดน้อยมาก จะเข้าเยอะกว่าเนาะค่ะ ต่อมาน้องสาวคนงามเนาะค่ะ ลูกสาวแม่นุชน้องจุ๊บจิ๊บฝันแม่นงวดที่ผ่านมา 63
น้องอุ๋งอิง
งวดนี้ฝันโค้งสุดท้ายว่ามีคุณยายมาบอกเลขในงานกฐินเนาะบอกว่าฝากซื้อเลขหน่อยเผื่อว่าโตสิถือเลขกับยาย ก็เลขหางเดียวที่น้องให้มากก็คือ417
ซิ
417ตัดเล่นก็ได้4114อยู่เนาะค่ะ4เอ้ยโทษค่ะ418เลขที่น้องให้มากก็คือ418เนาะตัดเล่นก็ได้4114อยู่
ครับ
ค่ะก็ถือว่าแม่นค่ะน้องจุ๊บจิ๊บเนาะค่ะ ต่อมาก็คือคุณพ่ออ้วน คุณพ่ออ้วนน่ะฝันแม่นถูกรางวัลที่หามากก็มีเนาะ3 ตัว 3 ตัวก็ถูกประจำงวดนี้คุณพ่อให้แนวทางเป็นงวดแรกให้เลขหางเดียวเลยค่ะคือ124คุณพ่อบอกว่าตัดเล่นเลยเอาแค่หางเดียวนี่แหละให้สลับตำแหน่งเอามันก็ได้เลขมา3คู่เนาะ
ครับ
ก็มี12 24 14กับเขา14ตรงเป๊ะเนาะเลขคุณพ่ออ้วนงวดแรกแหกหมานสังเกตเบิ้งว่าทันใดที่เข้ามาในช่องงวดแรกจะออกเนาะเป็นจุดสังเกตเนาะค่ะท่านผู้ชมคอยสังเกตเบิ้งเนาะออกอีดีค่ะออก14ค่ะต่อมาน้องจอยอันนี้น้องจอยฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วว่าฝันเห็นคำแก้วพาขี่รถพาไปกินข้าวพาไปทำบุญเนาะ
ครับ ครับ
คือคำแก้วเป็นคนพาไปนะคะขับรถพาไปทั้งที่คำแก้วเนี่ยก็ขับรถบ่เป็น ก็เลยให้อายุคำแก้วมากก็คือ41มันออก14ออกตัวกลับเนาะก็ถือว่าน้องฝันแม่นอยู่ฝันเกี่ยวกับคำแก้วตัวคำแก้วเองก็ตามเลข4114มาตั้งแต่วันเกิดเนาะตั้งแต่ปลายเดือนกุมกันยามาตุลามาพฤศจิกาเนาะคำแก้วตามเลขนี้มาเนาะมันเป็นเลขวันเกิดเลขอายุค่ะ
ครับ ครับ
เลขอายุค่ะออกจริงๆด้วย14เนาะ
มาจนได้
น้องจอยก็ถือว่าฝันแม่นเนาะ
ครับ
ค่ะฝันแม่นตลอด ต่อมาคุณแม่กบเพิ่งสิลงโค้งสุดท้ายไปเมื่อเช้านี้เนาะ
ครับ
ฝันว่าสามีที่ตายมาแล้ว14ปี14ปีที่ตายจากกันน่ะคุณแม่ก็ไม่เคยฝันว่าคุณพ่อจะมานอนแล้วก็มามีอะไรกันเนาะมารอบนี้ฝันว่ามามีอะไรกับคุณแม่ คุณแม่ก็เลยให้14มาเพราะว่าเป็นระยะเวลาที่คุณพ่อเสียชีวิตไปเนาะ14ปีเนาะมันออกจริงๆค่ะ14เลขของแม่กบเนาะค่ะ แม่กบกับฝันแม่นอยู่แทบทุกงวดคือกันเนาะต่อมาน้องอันงวดที่แล้วก็เข้าเนาะ
ครับ
เลข51งวดนี้มาเข้า14อีกแล้วฝันเกี่ยวกับรถน้องอันถ้าฝันเกี่ยวกับรถจะออกตลอดงวดนี้ฝันว่าได้ไหว้แม่ย่านางรถเตรียมธูปเตรียมเทียนสิไหว้แม่ย่านางรถเนาะเลขก็ออกอีดีค่ะทะเบียนรถ146ค่ะ146
มาทะเบียนรถ
มาทะเบียนรถอีดีเนาะค่ะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้บ้านคำแก้วฝนตก ถ้ามีเสียงดังเนาะแล้วก็เด็กน้อยเลิกโรงเรียนแล้วเนาะหลานค่ะก็เสียงดังแน่เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เลขหลวงตาเนาะค่ะ หลวงตาให้เลข โค้งสุดท้ายก็คือ451ถ้าตัดเล่นก็ได้4151อยู่เนาะ
ครับ
ถ้าตัดเล่นเนาะค่ะ1441เลขหลวงตาเนาะหลวงตาก็เข้าบนล่างนะคะงวดนี้ ค่ะ14กันหลายท่านเนาะค่ะมาดูที่90บ้าง90ท่านผู้ชมเบิ้ง เกือบยกช่องค่ะเยี่ยมเกี่ยวบอกเนาะ คุณยายหนุ่มฝันว่าพญานาคเนาะแปลงร่างเป็นคนเนาะ
ครับ
ครึ่งท่อนเนาะมาบอกว่าให้ไปเด็ดร่วงเขา ให้ไปเด็ดร่วงเขา10ร่วงเนาะคุณยายนุ่มก็เลยตีเลขเป็น90 91 10เนาะ
ครับ
ค่ะออกจริงๆด้วยค่ะ90วันแน่เนาะค่ะรวงข้าวอันนี้ให้10อันเนาะ พญานาคก็เป็น9เนาะถ้าตีจริงๆเนาะค่ะ90ค่ะคุณยายนุ่ม ต่อมาคุณยายทองม้วนฝันว่าไปหาพี่ชายที่บ้านเก่าและพี่ชายก็บอกว่าให้ไล่ให้กลับบ้านเนาะ อายุพี่ชายที่ฝันถึงอายุ90ปี
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะเลยค่ะฝันเห็นพี่ชายเนาะ <coughs> ออกอายุพี่ชายจริงๆคุณยายทองม้วน
ครับ
ค่ะ เป็นคุณยายที่อยู่ช่องคุยเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะ
ครับ
ค่ะฝันแม่นอยู่ตลอดด้วยอันนี้แม่คิดฝันว่าจับอึงได้เต็มข้องคุณแม่ก็ตีจับอึ่งว่า90 ค่ะ
ครับ
แล้วก็ อันนี้คือเลขที่แม่ขายอึ่งไปกิโลละ150เนาะแต่เลขจับอึ่งที่คุณแม่ตีก็คือ90ออกจริงๆค่ะ หลายรอบแล้วที่แม่คิดฝันเกี่ยวกับจับอึ่งเนาะมันจะออกเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณยายแหม่มอันนี้ก็เข้ามาในช่องเขยอีสานใต้ครั้งแรกแหกหมานเหมือนกัน ฝันว่าเห็นโลงศพคนตายอยู่บนบ้าน คุณยายตีให้คุณยายแหม่มตีให้เป็น905แล้วก็ให้ตัดเล่นเนาะ
ครับ
905หรือ950ให้ตัดเล่นด้วย ค่ะมันก็ออก90เนาะ
ครับ
ค่ะครั้งแรกงวดแรกแหกหมานเลยเนาะค่ะที่เขามาในช่องเนาะอันนี้คุณพ่อเปลี่ยนก็ฝันว่าเกี่ยวกับ90เพราะว่าฝันว่าเก็บเหรียญ รัชกาลที่9ได้ ค่ะก็ตีให้เป็น950ให้ตัดเล่นด้วย9050ออกจริงๆค่ะ90เนาะ
ครับ
ค่ะต่อมาคุณพ่อชุ่มฝันว่าพระพันปีมาแจกของให้ที่บ้านเนาะก็ตีใส่เลขพระพันปีก็คือ 902 รหัสประจำพระองค์เนาะเพราะว่าพระองค์มาที่บ้านเนาะ
รหัสประจำพระองค์ ครับ
ก็ตีเกี่ยวกับพระองค์เนาะค่ะก็90ค่ะของคุณพ่อชุ่มเนาะ ค่ะแล้วก็คุณยายต้อยนี่ถ้าฝันเห็นสามีย่ำใดนี่สามีที่ตายไปแล้วย่ำใดนี่
เราสิถูกเลข
สิถือเลขแล้วก็เลขจะออกตลอดเนาะ
ครับ
อันนี้คุณยายตีให้906 เสียดายมันออก990เนาะ
เกือบแตกสามตัว ครับ
ถ้าตรงนี้เป็นเก่ากับชิเข้าโต๊ดเนาะเข้าโต๊ด3ตัวโต๊ดเนาะ ค่ะอันนี้ให้906มาตัดเล่นก็เป็น9060เนาะ
ครับ
ค่ะก็คือว่าคุณยายต้อยนี่ฝันแม่นตลอด และถ้าเบิ้งเลยค่ะถ้าฝันเกี่ยวกับสามีอ่ะคุณยายสิถือเลขค่ะ แล้วก็คุณแม่หญิงฝันเนาะ079เอามาตัดเล่นเนาะหางเดียวนี่เนาะมันก็ได้เป็น09ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเลขเข้าอยู่ค่ะคุณแม่หญิงเนาะก็ฝันแม่นอยู่น้องแนน ก็ฝันเนาะก็ฝันว่า เนี่ยค่ะที่คำเกี่ยวสัมผัสทางโทรศัพท์เนาะน้องตีเลขให้092ที่ฝันว่าแม่ย่านาคจูงมือไปในนรกเนาะ น้องตีให้เป็น092ให้ตัดเล่นเนาะมันก็เข้า9009 เลขฝันของน้องแนนใช่ค่ะ
น้องแนนนี่ฝันแม่นมาก
ฝันแม่น
แต่ละงวด
ค่ะ น้องแนนเนาะต่อมาพี่ปูนอันนี้ผีปอบบอกเลขเนาะที่ว่าไปเห็นผีปอบเนาะ กลับบ้านเก่าไปเห็นผีปอบบอกเลขมาหางเดียวค่ะคือ097 ก็เข้าตรงๆอันนี้บ้านเลขที่ที่ไปเห็นผีปอบเนาะที่ปุ่นให้มาเพื่อแต่อันนี้เลขที่ผีปอบบอกอ่ะหางเดียวคือ097ตัดเล่นก็ได้0990เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เลขพี่ปุ่นก็แม่นตลอดอันนี้น้องกรคนงาม หางเดียวค่ะฝันเดียวที่ลงในงวดนี้เนาะฝันว่าไปเห็นพระแล้วก็พระให้ขันไปตักปลา
ให้เลขหางเดียวเลยน้องกร
ค่ะและในขันก็เห็นเลข908 908ถ้าเป็น909เนาะวิแต้มเดียวสิแตก3ตัวเนาะ
แต่น้องก็บอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงเลยนะ
ใช่เขาก็บอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเพราะว่าเลขมัน
909 907ซื้อลงขึ้น
908เนาะถ้าซื้อขึ้นซื้อลงหน่อยเนาะ
ใช่ ครับ
ค่ะฝันว่าพระเนาะให้ขันมาแล้วก็เห็นเลขอยู่ในนั้นแต่ว่าถ้าตัดเล่นมันก็0990 ค่ะหางเดียว
ใช่
แตกเลยเนาะค่ะ
ครับ
90ค่ะน้องกรฝันแม่นเนาะคนงาม แม่บัวอันนี้ผีเขมรบอกเลขเนาะงวดนี้มีเลขของแม่บัว ครั้งเดียวก็คือต่องวดเนาะฝันว่าผีเขมรคนแรกบอกเลข109พอคนที่สองบอกเลข88คนแรกบอกถูกค่ะ109 0990เนาะค่ะ
แม่บัวนี่ฝันแม่นมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะฝันแม่น และแม่บอกว่าถ้าผีเขมรมาบอกย่ามใด แกจะเลขจะออกตลอดถ้าผีเขมรมาบอกเลขเนาะ
ใช่ ครับ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไว้เนาะค่ะ
จับตาดูแม่บัวดีๆครับ
จับตาดูแม่บัวด้วยถ้าฝันอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วบอกว่าผีเขมรเด็กน้อยเนี่ยมาบอกหลายเทียแล้วค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็เข้า
ใช่ค่ะ แล้วต่อมาคุณแม่ละอองเลขเข่าเนาะค่ะจากที่เฉียดไปเฉียดมางวดนี้คุณแม่ฝันแม่นแล้วเหมือนเดิมแล้วเนาะค่ะถ้าแม่นมันจะแม่นติดกันไปหลายงวดเนาะค่ะสำหรับคุณแม่ละอองเนาะ ฝันว่าลูกสะใภ้เนี่ยไปซื้อรถมาใหม่ได้ทะเบียนรถมาใหม่ แล้วก็เลยฝันว่าลูกสะใภ้น่ะขับรถตกเหว แล้วก็หารถไม่เจอหายไปเลย
ครับ
ทะเบียนรถน่ะ609เสียดาย
เกือบแตกสามตัว
เกือบแตก3ตัวเนาะ
ครับ
เลขมันออก990แต่มันเข้า0990นี่เนาะค่ะ เสียดายค่ะทะเบียนรถเนาะเกือบแตก3ตัวเลย ต่อมาลุงจอยงวดนี้ฝันไม่แม่นเนาะค่ะแต่คุณลุงจอยได้ให้เลขบอกว่าพระมาบิณฑบาตที่หน้าบ้านแล้วก็บอกให้ลุงจอยซื้อเลข092 92นี่เก่าๆแม่นบอกค่ะเสียดายเนาะ092พระบอกมันออก099
ครับ
990เนาะ
ครับ
ค่ะแต่มันก็เข้า9009อยู่ เดี๋ยวต้องถามลุงจอยค่ะว่าพระรูปนี้อยู่วัดใด
ครับ
ที่ตาม <laughs> ขอเลข
เดี๋ยวผมไปตามให้
ค่ะเดี๋ยวให้เกยสันตามไปขอให้เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้คุณยายชัย คุณยายชัยฝันเนาะค่ะให้เลขมา920ต้องตัดเล่นเนาะค่ะเลขที่ให้มาต้องตัดเล่นเนาะ
ครับ
ก็ถ้าตัดเล่นก็ได้9009อยู่ค่ะอันนี้คุณยายชัยเนาะ ค่ะคุณพ่อนันอันนี้คุณพ่อนันฝันเห็นเต่า เต่ามันตายเนาะจริงๆเต่าตายหลายคนก็มาฝันก็ตีให้ว่า90อยู่แล้วเต่าตาย
ไง ครับ
เขาตี เต่าเป็น9ตายก็0แต่อันนี้คุณพ่อเห็นเลขก็คือ940ตัดเล่นก็เป็น 9009ค่ะ
ครับ
ฝันแม่นอยู่เนาะค่ะ
พ่อนัน
จริงๆค่ะ จริง ๆ เห็นคนมาแปลฝันว่า 90 เยอะมากเพราะว่าเต่าตายเนาะ
ใช่
ค่ะ แต่เนี่ยมันคุณพ่อก็เห็นเลขในท้องเต่าด้วย 90 ค่ะ
ครับ
คุณพ่อนันฝันแม่นค่ะพ่อเอ็กอันนี้คุณพ่อเอ็กโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งงวด งวดนี้ก็มาเข้าอีกแล้ว คุณพ่อให้ 901 แล้วก็ให้ตัดเล่นเนาะมันก็เข้า 90
พ่อเอกนี่9 งวดแล้วครับหลุดไปแค่งวดเดียว
ค่ะ หลุดงวดเดียว เดี๋ยวรองวดต่อไปเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเข้าก็จะเข้าติดกัน แล้วก็เลขหลวงตา หลวงตาให้มา 059 ที่เห็นเลขหยุดกึกบนโทรทัศน์เนาะบนทีวีเนาะมันเป็นเลขหางเดียวเนาะถ้าตัดเล่นก็ได้09
ครับ
แล้วโค้งสุดท้ายคุณตาก็ให้ 41 อยู่เนาะ
ครับ
4114 ก็ถือว่าหลวงตานี่เข้าบนล่าง
ครับ
สำหรับหลวงตาเนาะค่ะ ก็จะได้ตามต่อกันเนาะค่ะ ก็ถือว่าเลขเข้าเยอะมากสำหรับงวดนี้ ฝันแม่นยกช่องก็ว่าได้เนาะค่ะสำหรับคนที่ติดตามช่องเขยอีสานใต้ก็อย่าลืมงวดต่อๆไปเนาะค่ะ งวดต่อไปก็1ธันวา66 ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะเดือนธันวานี้เลขจะออก3ครั้ง ก็คือเลข ออก1วันที่16แล้วก็วันที่30เนาะค่ะ ออกวันที่30เลขจะออก3ครั้งสำหรับเดือนธันวาคมเนาะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่างวดหน้าเป็นน่าจะเป็นสลากสัญจร
ที่นครราชสีมา
ค่ะ ค่ะเป็นสลากสัญจรเนาะ
ครับ
ถ้าใครมีเลขดีเลขเด็ดก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปให้แบ่งปันให้ท่านผู้ชม ได้ดูด้วยค่ะ ก็เห็นท่านผู้ชมหลายท่านที่คอมเมนต์มาเกี่ยวกับเลข14เนาะแล้วมันก็ออกจริงๆ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะคำเกี่ยวกับเขยอีสานใต้ อ่านทุกคอมเมนต์บางครั้งก็ตอบบางครั้งก็ไม่ได้ตอบ แต่ก็อ่านแล้วก็กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์บางครั้งถ้าตอบคำว่าค่ะคือคำแก้ว ถ้าตอบคำว่าครับคือเขยอีสานใต้ก็ดูช่วยกันเนาะตอบช่วยกันค่ะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้ ถ้าใครที่ถูกเลขก็ดีใจด้วย ถ้าใครที่ผิดหวังก็ เดี๋ยวเราเอามาเอากันใหม่ค่ะ งวดหน้าจะให้แตก3ตัวให้ได้เนาะ
ครับ
งวดนี้มีแค่2ตัว ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าจะหาเลขดีเลขเด็ดมาฝากเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่งวดหน้าค่ะ1ธันวาคม66 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ